ปูอบวุ้นเส้นพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับปูไข่แกะดูเลย อืม อือแกะยากเหรอ อือแน่นแน่นอน อือ ไข่เน้นๆโอ้โห นี่นะครับ แช่น้ำจนนิ่มแล้วแช่นานมากเลยเนี่ย วุ้นเส้นหนึ่งห่อเนี่ยนะครับแปดสิบกรัมนะครับแล้วก็ใช้ซอสอบวุ้นเส้นนี่ก็ สามช้อน นี่ครับขยำหมักๆไว้ก่อน นี่นะครับก็อย่างนี้ ก็ เราจะอบกันในกระทะนะครับวันนี้กระทะก็ใส่น้ำมันแล้ว กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่โขลกลงกันแล้วก็ใส่เลย ใส่ในน้ำมันนะครับเราก็จะ ผัดให้หอมก่อนเลยนะครับแบบนี้ ขิงแก่หั่นแว่นนะครับก็จะใส่ก็ต้องเพิ่มความหอม หอมดีแล้วนะครับหอมดีแล้วก็จะใส่น้ำ น้ำอันนี้ก็ใส่ไปนิดหน่อยก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่ปูปูเนี่ยเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ไปเลย นี่พิเศษนะครับปูไข่ปูไข่ ปิดฝาอบปูไข่ไปก่อน อบได้สองนาทีแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดฝากันเสร็จแล้วเราก็จะใส่ วุ้นเส้นนะครับ วุ้นเส้นที่เรา หมักไปแล้วเราก็ใส่ไป แบบนี้ แล้วก็แหวกหน่อยแหวกแหวก อ่า ปูเนี่ยเราก็จะมาวางไว้บนวุ้นเส้นนะครับ อ่าวุ้นเส้นเขาจะได้อยู่ก้นกระทะ แล้วก็เพิ่มน้ำ แบบนี้ ก็จะปิดฝานะครับอบด้วยไฟอ่อน ก็เพื่อป้องกันการติดกระทะนะครับว่าเปิดฝามาคนไว้บ้าง นี่นะครับก่อนน้ำจะแห้งไว้ก่อน อย่างนี้นะครับจะได้แบบอืมเข้าเนื้อเข้าเนื้อ แบบนี้เสร็จแล้วก็ปิดฝาอบต่อ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับก็จะใส่ ต้นหอม ขึ้นช่าย เสร็จแล้วก็ ปิดฝาอบต่ออีกสองนาที นี่นะครับอบครบเวลาแล้วก็ได้แบบนี้เลยนะครับ จัดใส่ชามนี้เราก็จะเอาวุ้นเส้นเนี่ยมาก่อน อย่างนี้นะครับ มาก่อนเลยน้ำน้ำมาเลย เสร็จแล้วก็ตามด้วยปู ปูก็ เรียงให้สวยงามเลยนะครับนี่นะครับตามทรงของเขา มาทรงไหนก็ไปทรงนั้นเลย แบบนี้ น้ำจิ้มนะครับพริกขี้หนู กระเทียม เกลือนิดหน่อย มะนาว น้ำปลา น้ำตาล ปูอบวุ้นเส้นพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ แต่วันนี้ครับพิเศษนะครับปูไข่ มาพร้อมกับน้ำจิ้มพริกเกลือนะครับ หมักวุ้นเส้นก็ง่ายมากเลยนะครับกับซอสหมักวุ้นเส้นนี่เอง ปูอบวุ้นเส้นขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ อ๋อปามี่ก็เลือกส่วนไหนเนี่ยส่วนกรรเชียงนะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับวุ้นเส้น เส้นก็เหนียวนุ่มเลยนะครับโอ้โหนี่ควันยังขโมงอยู่เลยเนี่ย อืม เราต้องมีน้ำจิ้มนะครับอ่าน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มพริกเกลือง่ายๆเลยนะครับแบบนี้นะครับ จะกินเป็นกับข้าวเปล่าๆหรือว่าจะเป็นกับแกล้มก็ได้นะอ๋อมีติดสารติดสารแล้วอ๋อจิ้มจิ้มจิ้มอ๋อ จิ้มรอจิ้มรอ อืมข้างหลังก็จะเป็นนี่นะครับ อ่าหมา ก็จะเป็นข้าวกับวุ้นเส้นนะครับนำไปก่อนเสร็จแล้วก็ปู อืมปูไข่เนื้อแน่นเลยนะครับตอนนี้ก็ รวบเลยนะครับอืม เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับโอ้โห ชามใส่เปลือกก็ จัดเตรียมไว้ เรียบร้อย เมื่อกี้ก็เป็นหมานอกนะครับอันนี้เป็นเป็นหมาในนะนี่หมาใน โอ้โหน้ำจิ้ม ราดไข่ อืม อืม โอ้โห อืมข้าวตาม โอ้ยหิวแล้วนะครับเนี่ยคนภาคยังหิวเลยนะครับสงสัยจะต้อง ล่ำลากันแต่เพียงเท่านี้ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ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 